สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival เช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่จากทางค่ายแดงอย่างดูคาติมาฝากเพื่อนๆกันครับ โดยภายในปลายปีนี้ทางค่ายดูคาติจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ด้วยกัน 3 โมเดล ซึ่งหลักๆก็จะถูกแบ่งออกเป็น Ducati Multistrada ที่หันมาใช้เครื่องยนต์บล็อก V4 Ducati Panigale V4R โฉมใหม่ และอีกรุ่นเลยนั่นก็คือ Ducati Monster ในโฉม All New ซึ่งเจ้าปีศาจไฟกลมคันนี้คือคันที่เราจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังกันครับ เมื่อช่วงหลายเดือนก่อนก็ได้มีภาพ Spy Shot หลุดออกมา เป็นภาพของการทดสอบ All New Ducati Monster โฉมใหม่ ซึ่งรายละเอียดที่สำคัญของ Ducati Monster อย่างที่เราทราบกันดีนั่นก็คือ ชุดเฟรมที่เป็นแบบเฟรมถักได้ถูกถอดออกไป เพราะโฉมใหม่ที่เราเห็นใน Spy Shot จะหันมาใช้เฟรมแบบอลูมิเนียมให้มันเบาลงในแบบรถซูเปอร์ไบค์โดยตัวเลขที่ถูกวิเคราะห์ออกมานั้น คาดการณ์กันว่า All New Monster โฉมใหม่จะเบาลงอีกร่วมๆ 10 กิโลกรัม รวมไปถึงการถูกปรับ redesign ใหม่ โดยเฉพาะบริเวณถังน้ำมันที่จากเดิมจะโค้งมนให้มันดูมีเส้นสายที่เหลี่ยมสันให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนไฟหน้าแม้ตัวโคมไฟจะมีลักษณะที่ดูคล้ายเดิม แต่ก็ถูกปรับโคมภายในให้ดูทันสมัยขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนข้อมูลของทางเครื่องยนต์นั้นทางดูคาติน่าจะมีการปรับเครื่องยนต์ของ Monster รุ่นเดิมก็คือเป็นเครื่องยนต์บล็อก L-Twin ความจุ 821 ซีซี ให้หันมาใช้เป็นบล็อกเครื่องยนต์ความจุ 937 ซีซี ตามอย่างพี่น้อง Hypermotard ที่ถูกปรับบล็อกเครื่องยนต์ไปก่อนหน้าหลายปีแล้ว และนั่นจึงทำให้มันน่าจะมีพละกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเช่นเดียวกับแรงบิด ซึ่งน่าจะอิงได้จากเครื่องยนต์บล็อก 937 ซีซี ที่ถูกวางอยู่ในทั้ง Ducati Super Sport Ducati Multistrada 950 รวมไปถึง Ducati Hypermotard 939 สำหรับรายละเอียดอื่นๆของตัวรถโดยเฉพาะในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้น ออปชันต่างๆ เราอาจจะยังไม่สามารถระบุได้ในขณะนี้ แต่ทว่าเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยกันอีกนานครับ เพราะว่า Ducati โฉมใหม่ปี 2021 ทั้ง 3 โมเดล จะถูกเปิดตัว ในอีกประมาณ 1 สัปดาห์นับจากนี้แล้ว ซึ่งทางทีมงาน MotoRival เราก็จะรีบมานำเสนอข่าวสารให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันโดยเร็ว ดังนั้นผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง MotoRival ของเราเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ รวมไปถึง facebook.com/motorival ก็รบกวนช่วยเข้าไปกดไลค์กด See First เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ จากทั่วทุกมุมโลกเช่นเดียวกัน วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงาน ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ